ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ปฏิโลปเทสวาโส จะปุเพกตปุญญตา อัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมันติ ขอถวายความเคารพ ท่านพระอาจารย์พระมหาลงชัยสุวรรณวังโส เจ้าคณะตำบลบางยางเขตสามเจ้าวัดวัดหัวป้อมใน ขอโอกาส เพื่อนสหธรรมิกพระเถรานุเถระทุกๆรูป ขอเจริญพรญาติโยม ทุกตนทุกท่าน ซึ่งได้แก่คณะพุทธบริษัท วัดหัวป้อมใน ทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ณ บัดนี้ อาตมาภาพจะได้ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนา ในมงคลวสุตกถา พรรณนาว่าด้วยสามมงคล เนื่องในการยกกันเทศกันพิเศษในค่ำคืนนี้ เพื่อเป็นการเสริมธรรมเสริมปัญญา และเพื่อเป็นการอธิบายหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา และเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศล ในส่วนธรรมสวนามัยให้เกิดขึ้นแก่กับบรรดาญาติโยม เพื่อได้ข้อคิด เป็นแนวทางในการที่จะนำไปดำเนินชีวิตเป็นลำดับสืบไปพอสมควรแก่เวลา ก่อนอื่นก็ขออนุโมทนากับทุกๆท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ พร้อมทั้งญาติโยมที่อยู่ที่บ้าน ที่ได้แสดงความจำนงเป็นเจ้าภาพในค่ำคืนนี้ โดยเจ้าภาพการเทศกันพิเศษในวันนี้ นั่นก็คือคณะพุทธบริษัทวัดหัวป้อมใน ในเมื่อเป็นการเทศกันพิเศษ การเทศกันนี้ก็เป็นเทศกันพิเศษเช่นเดียวกัน ก็เลยนำมาชี้แจงแสดงให้กับบรรดาญาติโยมได้ฟัง โดยเฉพาะญาติโยมที่เข้าวัดหัวป้อมในนั้น ถือว่าทุกๆท่าน ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ถือว่ามีอุปการะคุณมีบุญคุณต่อวัด มีบุญคุณต่อพระศาสนา ญาติโยมน้อยนักที่จะได้ยินพระพูดเช่นนี้ เพราะว่าญาติโยมนั้นถือว่าเป็นกำลังสำคัญ ในการที่สร้างวัดในการที่จะสร้างถาวรวัตถุ ในการที่จะอุปถัมภ์อุปถากพระภิกษุสามเณร ในการที่จะเป็นกำลังสำคัญเรียกว่าเป็นแรงเสริม เป็นกองหนุน ให้กับพระภิกษุสามเณรโดยการนำของพระอาจารย์เจ้าวาดแต่ละรุ่นแต่ละรูป จนกระทั่งมาถึงในรุ่นปัจจุบัน ดังนั้นจึงพูดได้เต็มปากว่าญาติโยมทุกท่านนั้น มีอุปการะคุณ ต่อวัดต่อพระภิกษุสามเณรต่อพระศาสนา พระภิกษุสามเณรจึงเป็นบุญจึงเป็นหนี้บุญคุณ ของญาติโยม เพราะว่าที่อยู่ได้ปัจจุบันนี้แม้อาตมาก็เช่นเดียวกัน อยู่ที่บ้านมีโตด้วยข้าวของพ่อของแม่อยู่ที่บ้านเพียงแค่สิบสองปี แล้วก็หลังจากนั้นก็เข้าสู่ร่มกาสาวพัส เป็นสามเณรมีอยู่เก้าปีแปด แปดปีเก้าปี แล้วก็เป็นพระภิกษุนั้นปีนี้ก็สามสิบเอ็ดออกพรรษา เพราะฉะนั้นเกินคนไปแล้ว ที่ อยู่ได้ปัจจุบันนี้ก็เพราะว่าข้าวน้ำของญาติของโยมโตได้มากับข้าวน้ำของญาติของโยม โยมทุกท่านนั้นจึงมีอุปการะคุณในชีวิตของพระของเณร ของบรรดาเจ้าวาดทั้งหลายที่เป็นเจ้าคุณที่เป็นเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอ หรือเป็นเจ้าคณะภาค ทั้งหมดทั้งมวลนั้นญาติโยมมีส่วน ฉะนั้นในค่ำคืนนี้ ถึงแม้ว่าไม่มีเจ้าภาพเฉพาะเจาะจง แต่ว่าญาติโยมทุกท่านนั้นร่วมกันเป็นเจ้าภาพกัณฑ์เทศน์เรียกว่าคณะพุทธบริษัทวัดหัวป้อมใน คำว่าคณะนั้นคุณโยม คำว่าคณะนั้น มีความหมาย คือหมายความว่าบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไปเรียกว่าคณะ ถ้าหนึ่งนั้นเหมือนพระสงฆ์ เวลาไปบิณฑบาตนั้นพระสงฆ์ไปบิณฑบาตถ้ารูปเดียว เรียกว่าบุคคล ถ้ารูปเดียว ถ้าสองรูปสามรูปขึ้นไปเรียกว่าคณะ ถ้าว่าสี่รูปขึ้นไปเรียกว่าสงฆ์ ฉะนั้นคณะพุทธบริษัทก็คือญาติโยมตั้งแต่สองคนขึ้นไปมาร่วมกัน อุปถากอุปถัมภ์ค้ำจุนวัดวาอาราม การพระศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง แม้กระทั่งในค่ำคืนนี้ก็เช่นเดียวกันได้มาแสดงความจำนงเป็นเจ้าภาพกัณฑ์เทศน์ ฉะนั้นญาติโยมทุกท่าน ถือว่าเรานั้นได้ทำหน้าที่ของความเป็นพุทธบริษัท ในส่วนเบื้องต้นนั้น ก็อยากจะบอกกับญาติโยมทุกท่านทั้งหลายว่า เรามาวัดไม่ว่าจะเป็นญาติเป็นโยมเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเป็นพระภิกษุเป็นสามเณร หรือว่าคนนอกคนในก็ตาม เวลามาวัดเวลาไปวัดในแต่ละวัดนั้น ขอญาติโยมทำความรู้สึกเหมือนกับว่าเราไปโรงเรียน เราไปโรงเรียนเพื่อไปศึกษาหาความรู้ ในห้องเรียนหนึ่งนั้น ก็จะมีหัวหน้าห้อง จะมีรองหัวหน้าห้องแล้วก็มีผู้ช่วยหัวหน้าห้อง แล้วก็มีนักเรียน วัดเราก็เช่นเดียวกันการที่ญาติโยมมาวัดนั้น มาศึกษาหาความรู้มาสร้างบุญสร้างกุศล ขอให้ทำความรู้สึกว่าเรามาโรงเรียน หัวหน้าห้องก็คือเจ้าอาวาส รองหัวหน้าห้องก็คือผู้ช่วยรองเจ้าอาวาส ผู้ช่วยหัวหน้าห้องก็คือผู้ช่วยเจ้าอาวาส ทั้งภิกษุสามเณรและญาติโยมก็คือนักเรียน ดังนั้นเวลาเรามาโรงเรียนเนี่ยเหมือนอยู่ในห้องเรียน ญาติโยมที่เป็นครูบาอาจารย์ก็พอจะเข้าใจ คนที่รับหน้าที่รับบทบาทหนักที่สุดก็คือหัวหน้าห้องก็คือเจ้าอาวาส เพราะเหตุไรเพราะว่าต้องปกป้องต้องปกครองต้องดูแล ต้องหาปัจจัยมาเลี้ยง พระภิกษุสามเณรเลี้ยงญาติเลี้ยงโยมไปบอกญาติบอกโยมเป็นเจ้าภาพมาสร้างวัดสร้างวา ก็เลยเป็นหน้าที่เป็นภาระที่ยิ่งใหญ่ เราทุกท่านก็เหมือนกันที่มาโรงเรียนนั้น บางคนจะเรียบร้อยพฤติกรรมเรียบร้อยบางคนก็ไม่ค่อยจะเรียบร้อยบางคนก็พูดเยอะบางคนก็พูดมากบางคนก็เป็นนักเรียนหลังห้อง อยากจะมีแสง คนที่หนักอกหนักใจก็คือท่านอาจารย์เจ้าว่า พอดีการเทศน์กันนี้นั้นไม่ออนไลน์ ไม่ไลฟ์สด เพราะเจตนาที่อยากจะพูด คนที่รับบทหนักก็คือท่านอาจารย์เจ้าวาดทำไมญาติโยมไปหาอาจารย์เจ้าวาดแล้วอาจารย์เจ้าวาดไม่เปิดประตูให้ บางคนนั้นไปฟ้องมั่ง บางคนก็ไปปรึกษาหารือมั่งบางคนก็ไปยืมตังค์มั่ง เพราะฉะนั้นคนที่เป็นเจ้าวาดญาติโยมพระที่เป็นเจ้าวาดนั้นเป็นที่ปรับทุกข์เป็นที่แก้ปัญหา ของญาติของโยม โยมที่เข้าวัดก็เช่นเดียวกันเราคือนักเรียน เรามาศึกษาไม่ต้องไปว่าคนโน้นไม่ต้องไปว่าคนนี้กันเลย ในห้องเรียนอาตมาสอนหนังสือมาสิบสี่สิบห้าปี เพิ่งหยุดในปีนี้ สิบห้าปีเนี่ยมีทั้งนักเรียนหน้าห้องนักเรียนเรียนเก่งเรียนดีนักเรียนหลังห้อง พวกที่เกะกะเกเรก็มีพวกที่กวนอารมณ์ก็มี วัดของเราก็เช่นเดียวกันญาติโยมก็เช่นเดียวกัน เพื่อนญาติโยมที่เข้าวัดวัดหัวป้อมในก็เช่นเดียวกันหน้าที่ของเราคืออะไรคือศึกษา ศึกษาเรียนรู้เรียนรู้อะไรเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับคนคนนั้น เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับบุคคลคนนั้นให้ได้ โดยที่ว่าเราไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลังเราไปด้วยกันเพราะว่าคืออะไรเพราะว่าเราคือคณะ เราคือพุทธบริษัทเราคือสมาชิกของวัดหัวป้อมใน เราไม่สามารถที่จะให้คนนี้ไม่ต้องมาวัดไม่สามารถที่จะบอกคนนี้ไม่ต้องเข้าวัด เราไม่สามารถที่จะพูดได้ แต่เป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่จะป้องกันตัวเอง เพื่อไม่ให้เป็นพิษแก่ใครไม่ให้เป็นภัยต่อสังคม จึงต้องควบคุมตัวเอง วัดบางวัดคุณโยมที่มีปัญหา ที่ญาติโยมไม่เข้าวัดเพราะอะไรก็เพราะว่าคนในวัด คนในวัดเป็นคนสำคัญ บางทีพอเราทำโน่นทำนี่พอ มีบทบาทนิดนึง เราก็เลยลืมตัวเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือดูแลตัวเองให้ดี ไม่ว่าจะเป็นพระเป็นเณรเหมือนกับญาติโยมเหมือนกับพระภิกษุสามเณรก็เช่นเดียวกัน อาจารย์เจ้าอาวาสทั้งอาจารย์มหาบัณฑิตอาจารย์เจ้าคุณพระโสภณวราภรณ์ก็ดี อาจารย์พระมหาณรงค์ชัยก็ดีท่านอาจารย์ไม่เคยสั่งคนเดียว ไม่เคยสั่งพระภิกษุสามเณรแม้กระทั่งท่านไป ต่างประเทศก็ดีหรือว่าท่านไป ทำธุระไปอบรมไปประชุมที่ไหนก็ดี อาตมานี่เป็นผู้ช่วยท่านไม่เคยสั่ง ท่านไม่เคยบอกพี่อย่างโน้นอย่างนี้นะก็คือให้อยู่ด้วยจิตสำนึก ให้อยู่ด้วยจิตสำนึกว่าในฐานะที่เรามีอยู่แบบนี้เป็นอยู่แบบนี้มีตำแหน่งแบบนี้ควรจะทำอย่างไร นั่นคือการอยู่แบบสามัคคีธรรม ท่านจะไม่ใช้อำนาจถ้าไม่ถึงที่สุด หัวหน้าห้องนั้นจึงรับหน้าที่รับบทบาทมาก รับบทบาทมากเพราะฉะนั้น การที่นำเรื่องนี้มาพูดนั้นก็คือขอญาติโยมได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันว่า เรามาวัดคือเรามาโรงเรียน มาเรียนรู้กัน เราอยู่ด้วยกันรักกันเหมือนพี่ดีกันเหมือนน้องปรองดองกันเสมือนญาติ ญาติโยมเชื่อไหมว่าการที่เรามานั่งอยู่ตรงนี้ได้นั้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ อาตมานี่ข้ามน้ำข้ามทะเลมา มาอยู่ที่วัดหัวป้อมในตั้งแต่พศห้าสิบคุณโยมพศห้าสิบจนกระทั่งปัจจุบันนี้สิบหกปีสิบเจ็ดปี แล้วก็ไม่ใช่คนพื้นที่นี้แต่อาตมาเป็นคนจังหวัดสุรินทร์ และทำไมข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงที่นี่ได้ นั่นก็คือไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะฉะนั้นการที่เรามาโรงเรียนคุณโยมมาวัดนี้เราจะเจอคนทั้งที่เป็นมิตร ทั้งคนที่เป็นศัตรูทั้งคนที่มายั่วยุทั้งคนที่มาคอยสนับสนุนเรา ขอให้ญาติโยมได้เข้าใจว่าทุกคนที่มา ผ่านมาก็มาหาเรานั้นเป็นบททดสอบ เรามาโรงเรียนทุกคนคือบททดสอบของเรา ว่าเราจะผ่านเราจะผ่านบททดสอบตรงนี้ไปได้หรือไม่ เขามีปัญหาแบบนี้เขามีพฤติกรรมแบบนี้เขามีคำพูดแบบนี้ อารมณ์ของเราเราจะผ่านไปได้หรือไม่ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือเวลาเรามาโรงเรียนให้ทำการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ดังนั้นพระธรรมเทศนาที่อาตมาได้หยิบยก ขึ้นมาเป็นนิเกปบทเมื่อฉลองศรัทธากับบรรดาญาติโยมในวันนี้ นั่นก็คือปารภสามมงคล ได้แก่การอยู่ในประเทศปฏิรูปเทสวาสะการอยู่ในประเทศที่สมควร สองปุเพกตปุญญาตาความเป็นผู้มีบุญอันทำไว้ก่อน สามอัตตสัมมาปณิธิ ความเป็นผู้ตั้งตัวไว้ชอบ ธรรมะหรือว่ามงคลสามประการนี้เหมาะสำหรับพวกเรา ที่เรียกว่าพุทธบริษัท ญาติโยมเข้าวัดหัวป้อมในถือว่าโชคดีเป็นคนดีทุกคน โชคดีคืออะไรก็คือมีพระมาเทศมาบรรยายมาสั่งสอนทุกวันพระ นำความรู้นำสิ่งใหม่ๆสิ่งแปลกๆมาให้ญาติโยมได้ฟังอยู่เป็นประจำแล้วก็ต้อนรับญาติโยมด้วยน้ำใจไมตรีมีมิตรไมตรีต้อนรับทุกคน ไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชังบางครั้งอาจจะมีเสียงเล็ดลอดออกมาว่า วัดหัวป้อมในต้อนรับแต่คนรวย งานศพคนจนๆเข้าวัดหัวป้อมในไม่ได้ต้องไปวัดท่าตาล ความจริงไม่ใช่คุณโยมเราพูดกันเอง คือวัดหัวป้อมในนั้นคือมีการจัดมีการอาจัดระเบียบเป็นระเบียบสวยงามเรียบร้อย ก็เลยดูว่าเออบางคนบางท่านไม่กล้าเข้าความจริงวัดหัวป้อมในนั้นเป็นวัดสำหรับญาติโยมทุกคนทุกท่าน ใครก็เข้าได้ มาใช้บริการได้มาศึกษามาเข้าวัดฟังธรรมมาบำเพ็ญบารมีได้การที่เราเข้าวัดหัวป้อมในนั้นมีบุญอยู่สามประการ มีบุญอยู่สามประการนั่นก็คือปฏิรูปเทสวาสะ วัดหัวป้อมในมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยร่มรื่น เหมาะแก่การที่จะเข้าก็คือเราอยู่ในประเทศที่สมควร จังหวัดสงขลาเป็นจังหวัดที่สงบไม่มีอาชญากรรมแล้วก็เป็นแหล่งที่มีงานทำเป็นประจำแล้วก็ผู้คนก็นิสัย เรียบร้อยไม่หยาบกระด้างไม่โหดร้ายไม่อะไรต่างๆจึงเป็นปฏิรูปเทสวาสะ การอยู่ในประเทศที่สมควร ไม่มีอาชญากรรมไม่มีการจกชิงวิ่งราวไม่มีการฆ่าไม่มีการอะไรต่างๆนี่ก็คือบุญประการที่หนึ่งของพวกเรา บุญประการที่สองก็คือปุเพกตปุญญาตา ความเป็นผู้มีบุญทำไว้ก่อน ญาติโยมที่มาอยู่ตรงนี้แม้กระทั่งคุณครูสุภกรก็ดีเคยเป็นเด็กเกิดที่นี่ เคยวิ่งเล่นที่นี่เกิดที่นี่ตรงนั้นตรงนี้บอกได้มีต้นไม้ อาตมามาเมื่อปีห้าสิบ จะมีต้นมะขามเทศมั่งต้นอะไรต่างๆมั่งเกิดขึ้นมากมาย อาจารย์เจ้าว่าเจ้าคุณท่านก็พัฒนาไว้ นี่ก็คือเป็นคนที่อยู่ที่นี่มาก่อน เคยทำความดีไว้ก่อนเคยสร้างบุญสร้างกุศลไว้ก่อนเราจึงมาเกิดที่นี่เป็นคนที่นี่แล้วก็เห็นพัฒนาการมาเรื่อยๆเหมือนญาติโยมที่เข้าวัดหัวป้อมในก็เหมือนกันเหมือนพระใหม่ก็เหมือนกันพระภิกษุสามเณรก็เหมือนกันมาอยู่ที่นี่หนึ่งปีสองปีหรือว่าสามเดือนพรรษาหนึ่ง ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นั่นคือธรรมะจัดสรรให้ท่านมาอยู่ ต้องมาเจอคนนี้เป็นมิตรคนโน้นเป็นศัตรูคนนี้ชอบพอคนนี้เป็นไม่ชอบพอคนนั้นเป็นที่อิจฉาของคนนี้เป็นที่ เรียกว่า เป็นสิ่งต่างๆมากมาย นั่นคือธรรมะจัดสรร ให้เรามาที่นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ พอเรามาอยู่ปุ๊บหนึ่งปฏิรูปเทสวาสปฏิรูปเทสวาสะเราอยู่ในที่ที่เหมาะสม สองบุพเพกตปุญญาตาเราเคยทำความดีร่วมกันมาก่อน เราจึงเข้าวัดฟังธรรมด้วยกัน พอมาเข้าวัดฟังธรรมด้วยกันแล้ว เราก็เลยสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันตรงนี้แหละก็จะนำพาให้เราไปสู่ปรโลกแล้วเกิดมาพบมาเจอเจอในส่วนที่เป็นกัลยาณมิตรที่เรามีจิตมีใจไมตรีต่อกัน นี่ก็คือบุพเพกตปุญญาตา ประการบุญประการที่สามก็คืออัตตสัมมาปณิธิ อัตตสัมมาปณิธิก็คือการตั้งตนไว้ชอบ ญาติโยมทุกคนทุกท่านเป็นนักเรียนที่ดี เป็นนักเรียนที่ทำตามคำบอกกล่าวคำสอนของหัวหน้าห้องของครูบาอาจารย์ จึงมีความเจริญรุ่งเรืองจึงมีความเรียบร้อย กายอ่อนน้อมวาจาอ่อนหวานจิตใจอ่อนโยน นี่คือเราเข้าโรงเรียนเราได้ฝึกหัดพัฒนาทั้งกายวาจาใจ ถือว่าเรานั้นตั้งตัวไว้ชอบแต่ถ้าหากว่าเราเกกาเกเรไม่สำรวมวาจาไม่สำรวมจิตใจ คนที่ทำร้ายเรามากที่สุดไม่ใช่คนอื่นคนเดียว คนที่ทำร้ายเรามากที่สุดก็คือตัวเราเอง นั่นก็คือความคิด ความคิดตัวสำคัญที่สุดที่ทำร้ายตัวเราไม่ว่าทั้งต่อหน้าไม่ว่าทั้งลับหลัง เรานั่งอยู่คนเดียวคนที่ทำร้ายเราก็คือความคิด ฉะนั้นการที่เรามาโรงเรียนมาฟังเทศน์ฟังธรรมมาทำวัดสวดมนต์เป็นการฝึกหัดกายวาจาและใจของเรา ให้เรียบร้อยเรียกว่าตั้งตนไว้ดี นี่ก็คือความหมายพอคร่าวๆในส่วนของพระธรรมเทศนา แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะนำมาเสริมให้ในวันนี้นั่นก็คือว่า ญาติโยมมาวัดหัวป้อมในเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันมาเป็นญาติกัน ไม่เคยรู้จักกันแต่มามาดีกัน คนที่เขาดีกันนั้นเขาเรียกว่ามีศีลเสมอกัน เหมือนญาติโยมที่เป็นสามีเป็นภรรยาเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่กันเนี่ย หรือว่าเป็นลูกกันนั้นการที่เราจะมาเกิดนั้นต้องมีสิ่งที่เสมอกัน การที่เราอยู่ในวัดก็เช่นเดียวกันท่านอาจารย์เจ้าว่าพระภิกษุสามเณรญาติโยมก็เหมือนกัน การที่เราเข้ามาวัดหัวป้อมในการที่เราอยู่ในองค์กรอยู่ในหน่วยงาน อยู่แล้วมีแต่ความสงบสุข ต้องมีสิ่งที่เสมอกัน อย่างน้อยสี่ประการด้วยกัน สี่ประการด้วยกันเนี่ยเรียกว่าสมชีวิธรรม หรือว่าสมธรรม พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้อยู่สี่ประการ สี่ประการนี้ก็คือว่าถ้ามีแล้วจะทำให้บุคคลคนนั้นไม่ว่าจะอยู่ เป็นบุคคลใกล้ชิดก็ดีหรือว่าที่อยู่ร่วมกันในสังคมก็ดี สามารถที่จะนำหลักธรรมสมธรรม หรือหลักสมชีวิตธรรมนี้ไปปรับใช้ไปประยุกต์ใช้ได้ ก็จะทำให้เรานั้นอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข หลักธรรมทั้งสี่ประการมีอะไรบ้าง หนึ่ง สมศรัทธา เรียกว่าต้องมีศรัทธาเสมอกัน สองสมศีลา คือมีศีลเสมอกัน แล้วก็สามสมจาคา ก็คือมีการเสียสละ หรือว่ามีการบริจาคพอๆกัน แล้วก็สี่ก็คือสมปัญญา ก็คือมีความรู้มีปัญญาพอๆกัน ประการที่หนึ่งสมะศรัทธาก็คือเชื่อมันเหมือนกันเชื่อเสมอกันเหมือนเราเข้าวัดหลวงพ่อในเข้าวัดต่างๆเข้าวัดอะไรก็ตามมีเรามีความเชื่อเหมือนกัน ถ้าญาติโยมเป็นคนที่ เรียกว่าไม่ใช่เชื่อในพุทธศาสตร์ หรือว่าเชื่อในคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว โยมก็จะไปไหว้ต้นไม้ไปไหว้จอมปลวก หรือว่าไปไหว้เทพโน่นเทพนี่ไม่เข้าวัดหลวงพ่อใน นั่นคือเราไม่ได้เชื่อในสิ่งที่งมงายเช่นนั้น แต่เรามีความเชื่อเสมอกันเรียกว่ามีศรัทธาเสมอกันเชื่อว่าทำดีได้ดีทำไม่ดีแล้วมันไม่ดี เชื่อว่าทุกคนนั้นเกิดมามีกรรมทุกคนต้องเกิดมามีกรรมเป็นเครื่องต่อให้เกิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นเครื่องต่อให้เกิดมีกรรม นำไปเกิดต่างๆเรียกว่ามีความเชื่อเหมือนกัน ความเชื่อเหมือนกันนี้ เป็นเหตุให้เราอยู่ด้วยกันได้ เราเชื่อสิ่งไหนเราก็จะทำสิ่งนั้นร่วมกัน แต่ถ้าหากว่าเราไม่เชื่อสิ่งไหนแล้วไปทำสิ่งนั้นบางทีมันขัดความรู้สึก ก็ไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้ ในทางพุทธศาสนาก็จะให้เชื่อว่าหนึ่งเชื่อกรรม สองเชื่อผลของกรรม สามเชื่อว่าทุกคนนั้นมีกรรมสรรพสัตว์นั้นมีกรรม แล้วก็สี่ก็คือเชื่อว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้จริง นี่คือเชื่อตามหลักพุทธศาสนา เมื่อเรามีสิ่งนี้เราก็สามารถที่จะทำหรือว่าพัฒนาสิ่งที่ดีๆร่วมกันได้ แต่ถ้าหากว่าเรามีความเชื่อที่นอกเหนือจากนี้นั้นเราไม่เชื่อเวรเชื่อกรรมไม่เชื่อพ่อแม่มีบุญคุณ เราก็ไม่สามารถที่จะมาเข้าวัดมานั่งฟังธรรมมา ดีไม่ดีจะหาว่าเป็นการเสียเวลา เพราะว่าเราไม่เชื่อนั่นเอง นี่ก็คือต้องมีสมศรัทธาก็คือเชื่อเสมอกันสองสมศีลามีศีลเสมอกัน ก็คือมีพฤติกรรมเหมือนกันมีการแสดงออกที่มันเหมือนกัน ทั้งต่อหน้าและลับหลังไม่เป็นที่ระแวงไม่เป็นที่ระหวาดระแวงของบุคคลอื่นเรียกว่ามีพฤติกรรมทางกายทางวาจาที่เหมือนกับคนอื่นเป็นปกติ เมื่อทำได้ดังนี้แล้วเราก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นที่ไว้วางใจอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ เพราะว่ามีพฤติกรรมที่เป็นที่น่าพึงพอใจ ประการที่สามก็คือสมจาคา ญาติโยมที่มาวัดฟังธรรมนี้อาตมาเห็นอยู่เป็นประจำนั้นก็คือว่า บางคนมีสิ่งโน้นสิ่งนี้มาแจกกันเวลาวันพระเอามาแบ่งปันกันบ้างเอามาเผื่อแผ่กันบ้าง ตรงนี้แหละทำให้เราอยู่ร่วมกันได้เป็นโยมน้ำใจ บางคนบางท่านนั้นมาวัด ไม่มีปัจจัยมาหรอก ไม่มีปัจจัยมาแต่มาร่วมเพิ่มจำนวนคนเข้าวัดให้กับวัดหัวป้อมใน ถือว่าเป็นจิตที่บริสุทธิ์เป็นจิตที่ เรียกว่าน่าอนุโมทนา บางครั้งอาหารการกินที่เหลือจากพระภิกษุสามเณรเขาก็ได้นำไปรับประทานบ้าง ดังนั้นคนที่มีน้ำใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จึงนำสิ่งของมาแจกมาแบ่งปันคนอื่นเขา แต่ถ้าหากว่าเราคบกันไปมาหาสู่กันแล้วไม่เคยมีน้ำใจให้กันเลย ไม่เคยเสียสละเลยเราก็อยู่ร่วมกันยาก เรียกว่าไม่มีน้ำใจ ดังนั้นเราต้องมีสมจาคาเราจึงจะอยู่ร่วมกันได้ ประการที่สี่นั่นก็คือสมปัญญา ปัญญาก็คือความรู้ปัญญาคือความเข้าใจ เหมือนญาติโยมที่เป็นสามีภรรยาบางที ภรรยาจบแค่ป สี่ สามีนั้นบางทีจบปริญญาตรีเป็นครูเป็นตำรวจ บางทีก็คุยกันไม่รู้เรื่อง ก็เลยเป็นเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งกันบางทีก็เป็นเหตุให้หย่าร้างกัน ฉะนั้นคำว่าปัญญาก็คือมีความรู้ มีความเข้าใจในเรื่องที่เหมือนเหมือนกัน ในเรื่องเดียวกันสามารถที่จะพูดคุยกันได้เรียกว่ามีปัญญามีความรู้พอๆกันสามารถที่จะรับความรู้ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ นี่ก็คือใจความของพระธรรมเทศนาที่นำมา เป็นการเทศน์กันพิเศษแล้วก็เป็นกรณีพิเศษ สำหรับญาติโยมพุทธบริษัทในค่ำคืนนี้เพราะนั้นตามเวลาที่อธิบายมาก็ยี่สิบหกนาทีก็ขอสรุป จับใจความพระธรรมเทศนาได้ว่า เราท่านทั้งหลายนั้นที่มานั่งอยู่ตรงนี้นั้น ที่เข้าวัดหัวป้อมใน ที่มีบ้านเคยเป็นเด็กเคยวิ่งเล่นตรงนี้นั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ การที่เรามาอยู่การที่เรามาพบปะกันนั้น เพราะเป็นธรรมะจัดสรร ทำให้เรานั้นมาพบกัน บางคนมาเข้ามาเพื่อเป็นศัตรู เรา บางคนเข้ามาเพื่อเป็นมิตรกับเรา บางคนเข้ามาในชีวิตของเราเพื่อเป็นครูของเรา บางคนเข้ามาเพื่อเป็นเครื่องทดสอบให้กับเรา บางคนเข้ามาเพื่อที่จะสอนเรา ทั้งหมดทั้งมวลนั้นขอให้ญาติโยมได้เข้าใจว่า ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรา เรามาวัดให้เหมือนกันกับเรามาโรงเรียน มีเจ้าวาดเป็นหัวหน้าชั้น มีรองเจ้าวาดเป็นรองหัวหน้าชั้น มีผู้ช่วยเป็นผู้ช่วยหัวหน้าชั้นเราเป็นนักเรียนทำหน้าที่ของตัวเอง ทำหน้าที่ของเราเองเพื่อให้มีความรักความสามัคคีร่วมกันในหมู่คณะในคณะพุทธบริษัทนี้พระพุทธเจ้าไม่เคยมอบศาสนาไว้ให้กับพระ ไม่เคยมอบศาสนาไว้ให้กับพระภิกษุณี ไม่บอกว่าเป็นหน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกาแต่เป็นหน้าที่ของพุทธบริษัทก็คือพวกเราทุกคน การที่เราอยู่ในประเทศที่เหมาะสมเช่นจังหวัดสงขลาถือว่าเป็นบุญของเรา การที่เรามาเกิดที่นี่มาพบปะกันถือว่าเราได้ทำสิ่งที่ดีเรียกว่าทำกรรม ไว้แต่ปางชาติปางก่อนก็ดีในปัจจุบันก็ดี ถือว่าเรานั้นมีอุปการะคุณต่อบุคคลอื่น ได้ชื่อว่าเป็นบุพเพกตปุญญาตาเช่นเดียวกัน แล้วเราก็วางตัวเหมาะสมวางตัวสมบูรณ์วางตัวถูกแบบถูกบท ไม่ผิดกฎศีลธรรมไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดกฎจารีต เราก็ได้รับความเจริญเช่นเดียวกัน ทั้งหมดทั้งมวลนั้นสามมงคลเกิดขึ้นกับเรา ตลอดเวลาที่เราเข้าวัดฟังธรรมนั้นถือว่าเราได้ทำครบทั้งสามประการ บุญจึงเกิดขึ้นกับเราเป็นบารมีเป็นมงคลกับเราเรียกว่ามงคลธรรม ที่อยู่ในจิตในใจของเราแล้วดังนั้นอาตมาภาพในนาม ของคณะสงฆ์ ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมในวันนี้ตามที่ได้ชี้แจงแสดงมาก็ขอสมมุติยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ เทศนาประโยสาเนในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้รัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตชะสา ขอเดชะคุณพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ให้เป็นสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน ขอเดชะคุณพระธรรมรัตน์กำจัดพาลให้ไพศาลผุดผ่องพ้นพ้องภัย ขอเดชะคุณพระสังฆรัตน์กำจัดโรคให้เสื่อมโศกสืบชนจนเกินไข ขอเดชะคุณพระไตรรัตน์ดังฉัตรชัยขอญาติโยมทุกคนทุกท่านเจริญวัยเจริญศรีทวีชนด้วยกันทุกคนทุกท่านทุกประการ แสดงพระธรรมเทศนามาในมงคลสุตตคถาก็พอสมควรแก่เวลาจึงขอยุติพระธรรมเทศนาไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุอาหังพุทธัง